สคริปต์ YouTube Suzuki Burgman Electric สองพันยี่สิบหก การเปิดตัวและแนวคิดใหม่ Suzuki ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดสกูตเตอร์ทั่วโลกอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว Suzuki Burgman Electric สองพันยี่สิบหก รถสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในเมืองยุคใหม่อย่างแท้จริง ภายใต้แนวคิด สะดวกสบายประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Burgman Electric ถือเป็นการต่อยอดตระกูล Burgman ที่มีชื่อเสียงในด้านความสะดวกสบาย ความหรูหราและฟังก์ชันครบครันมาสู่ยุคพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ การพัฒนาครั้งนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงขุมพลัง แต่ยังยกระดับดีไซน์เทคโนโลยีและประสบการณ์การขับขี่ให้ก้าวไปข้างหน้าในแบบที่ผู้ใช้ทั่วโลกคาดหวัง ดีไซน์ภายนอกและความสะดวกสบาย Suzuki Burgman Electric สองพันยี่สิบหก มาพร้อมงานออกแบบที่ผสมผสานความทันสมัยกับความโฉบเฉี่ยวได้อย่างลงตัว ตัวรถมีเส้นสายโค้งมนที่ช่วยเสริมความหรูหราและภาพลักษณ์พรีเมียม แต่ยังคงความกระทัดรัดสำหรับการใช้งานในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ระบบไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในทุกสภาพแสง ไฟท้ายดีไซน์เฉียบพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเสริมภาพลักษณ์ที่ล้ำสมัย เบาะนั่งขนาดใหญ่ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้ผู้ขับและผู้ซ้อนนั่งได้อย่างสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่กว้างขวาง สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบและของใช้ประจำวันได้อย่างสะดวกสบาย สมรรถนะและขุมพลังไฟฟ้า หัวใจสำคัญของ Suzuki Burgman Electric สองพันยี่สิบหก คือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าล้ำสมัยที่พัฒนาขึ้นโดยเฉพาะ Suzuki ได้ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงและตอบสนองรวดเร็ว ทำให้การออกตัวและการเร่งแซงเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นใจ ความเร็วสูงสุดถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานในเมือง ขณะเดียวกันก็สามารถรองรับการเดินทางระยะกลางได้อย่างไม่ลำบาก แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีความจุสูงให้ระยะทางต่อการชาร์จเต็มครั้งหนึ่งมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน การชาร์จไฟสามารถทำได้ผ่านปลั๊กไฟบ้านหรือสถานีชาร์จด่วน ซึ่งใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถพร้อมใช้งานอีกครั้ง ระบบควบคุมพลังงานอัจฉริยะยังช่วยจัดการการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการสูญเสียพลังงานและเพิ่มความทนทานของแบตเตอรี่ในระยะยาว เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย Suzuki Burgman Electric สองพันยี่สิบหก ไม่ได้โดดเด่นเพียงแค่สมรรถนะไฟฟ้า แต่ยังใส่ใจในเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจและสะดวกสบายมากขึ้น แผงหน้าปัดดิจิทัลแบบ Full แอล ซี ดี แสดงผลข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางที่เหลือของแบตเตอรี่สถานะการชาร์จและโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ตามต้องการ ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธทำให้ผู้ขับสามารถรับสาย ฟังเพลงหรือตรวจสอบการแจ้งเตือนต่างๆได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังถูกติดตั้งมาเพื่อความปลอดภัยสูงสุด พร้อมระบบควบคุมการทรงตัวที่ช่วยให้การขับขี่ในสภาพถนนเปียกหรือทางโค้งเป็นไปอย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีโหมดขับขี่ Eco ที่ช่วยประหยัดพลังงานและโหมดสปอร์ตสำหรับผู้ที่ต้องการการตอบสนองที่เร้าใจมากขึ้น ความคุ้มค่าและอนาคตของการเดินทาง การมาของ Suzuki Burgman Electric สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเปิดตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าใหม่ แต่เป็นการประกาศจุดยืนของ Suzuki ในการผลักดันยานยนต์ไฟฟ้าเข้าสู่ตลาดอย่างจริงจัง สำหรับผู้บริโภครถรุ่นนี้คือคำตอบของการเดินทางที่สะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงและลดมลพิษที่เกิดจากเครื่องยนต์สันดาปภายใน ความคุ้มค่าจึงไม่ได้อยู่เพียงแค่ค่าใช้จ่ายที่ถูกลง แต่ยังรวมถึงการสนับสนุนสิ่งแวดล้อมและอนาคตที่ยั่งยืน ซูซูกิยังเตรียมเครือข่ายบริการหลังการขายและการรับประกันแบตเตอรี่ที่ครอบคลุม เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานว่าพวกเขาจะได้รับการดูแลที่ดีที่สุด การเปิดตัว Burgman Electric สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่ก้าวใหม่ของซูซูกิ แต่ยังเป็นอีกก้าวสำคัญของวงการสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในระดับโลก